สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 6 เดือนกันยายน ใครที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนะครับ นักลงทุนก็สามารถที่จะเข้ามาคลิกดูรายละเอียดเบื้องต้นนะ และก็แอดไลน์ดีมาได้เลย VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ของเขา iPhone 12 Giveaway นะครับ ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่ครับ รับทันที 50 US ดอลลาร์เพียงแค่นักลงทุนเชิญชวนเพื่อนของคุณเข้ามาทำการเทรดกับเราเท่านั้น XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับ เรามาเก็บตกข่าวเศรษฐกิจย้อนหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับผมล่าสุดแล้วนะฮะทางด้านของตัว Reuters เนี่ยมีการรายงานนะครับว่าผลการสำรวจความคิดเห็นโดยสำนักข่าวเกียวโดเผยว่านายทาโร่โกโนะรัฐมนตรีฝ่ายปฏิรูปด้านการบริหารเป็นหนึ่งในชื่อของผู้ชิงตำแหน่งทางการเมืองที่ได้รับความนิยมมากที่สุดสำหรับการเลือกตั้งหัวหน้าพรรค LDP ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 29 กันยายนนะครับและผู้ที่ได้ครองตำแหน่งหัวหน้าพรรคก็จะได้รับการเลือกตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นคนใหม่ด้วยนายโกโนะได้รับคะแนนสนับสนุน 31.9% จากผู้ตอบรับการสำรวจความคิดเห็นแซงหน้านายชิเกรุ อิชิบะอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมที่ได้คะแนนไป 26.6% และก็นายฟูมิโอะ คิชิดะอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศที่ได้คะแนนไปเพียง 18.8% เท่านั้น นอกจากนี้นะครับสำนักข่าวเกียวโดยังมีการรายงานว่าผลการสำรวจความคิดเห็นทางโทรศัพท์ที่จัดทำขึ้นทั่วประเทศในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาผู้ตอบรับแบบสอบถามกว่า 56.3% ไม่เห็นด้วยกับการรับมือโรคโควิด -19 ของนายโยชิฮิเดะซุงะนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันครับทุกท่านที่เพิ่งจะมีการประกาศความตั้งใจที่จะลาออกจากตำแหน่งในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมาหากว่าใครจำได้นะครับถามว่าแล้วตัวนี้จะมีผลกระทบยังไงกับสกุลเงินเยนหรือเปล่าครับคุณก็ต้องบอกก่อนครับว่าตัวนี้ยังไม่ได้เป็นอะไรที่พลิกผันจากสิ่งที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้ก็อาจจะยังไม่ได้มีมากมายเท่าไหร่ครับทุกท่านมาดูกันที่ข่าวต่อมาครับสถานการณ์ไต้หวันกับประเทศจีนนะครับตัวนี้ก็เป็นข่าวก่อนหน้าเหมือนกันแต่ก็เพิ่งจะสดๆร้อนๆเลย กองทัพไต้หวันส่งเครื่องบินรบ เข้าเตือนและก็ขับไล่กองเครื่องบินรบจีนเกือบ 20 ลำที่ล่วงล้ำเข้ามาภายในเขตแสดงตนเพื่อป้องกันภัยทางอากาศ กระทรวงกลาโหมไต้หวันระบุว่ากองเครื่องบินรบจีนนะครับประกอบด้วยเครื่องบินขับไล่ J-16 จำนวน 10 ลำและเครื่องบินขับไล่ Su-30 เครื่องบินทิ้งระเบิด S-6 อีก 4 ลำและก็เครื่องบินต่อต้านเรือดำน้ำอีก 1 ลำของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนได้ดำเนินภารกิจบินเข้ามาภายในเขตแสดงตนเพื่อป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันบริเวณทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของหมู่เกาะปราทัส ส่งผลให้กองทัพอากาศไต้หวันนะครับต้องส่งเครื่องบินรบไปเตือนกองเครื่องบินรบจีนให้ออกไปจากเขตน่านฟ้าดังกล่าวไม่เพียงเท่านั้นทางไต้หวันยังได้ใช้ระบบตรวจจับอากาศยานของระบบขีปนาวุธเพื่อคอยสังเกตความเคลื่อนไหวของเครื่องบินรบจีนอีกด้วยจีนแผ่นดินใหญ่นะครับมองว่าไต้หวันนั้นเป็นมณฑลหนึ่งที่แยกออกมาและก็พยายามอ้างอธิปไตยว่าจีนและไต้หวันเราต่างเป็นชาติเดียวกันแต่ไต้หวันก็มีการประกาศว่าเขามีอธิปไตยและระบอบการปกครองเป็นของตนเองอย่างไรก็ดีครับจีนส่งเครื่องบินรบล่วงล้ำน่านฟ้าทางการทหารของไต้หวันอย่างต่อเนื่องครั้งล่าสุดนะครับเมื่อไม่นานมานี้ก็คือเดือนมิถุนายน ซึ่งจีนเนี่ยส่งเครื่องบินรบเข้ามาถึง 28 ลำด้วยกันนี่ก็คือข่าวที่เรานำมาอัปเดตกันนะครับทุกท่านเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ